ใครมีความโสดเรามีความสนุก เพลงฮิตติดชาร์ต มาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
พอละ
โอ้โห
เพลงเขาซึ้งด้วย แล้วก็มาในแบบว่าลุคที่เธอเปลี่ยนลุคใหม่นั่นเอง
อืม ใช่ฮะจากแบบว่าเป็นผู้หญิงเซอร์ๆฮะ
ใช่
เปลี่ยนมาเซ็กซี่เลย
เซ็กซี่มาชอบมา
ชอบค่ะชอบมาก
ชอบมา ชอบมา
แบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบมา
รูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบมาชอบมา
ส่วนสัตว์อวบอัดอย่างเงี้ยถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
คนไม่ชอบชอบมา บ้าหรือเปล่า
ครับผม
อ่ะช่วงหน้าก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆในรายการอยู่เช่นเดิม
ครับผม
นะคะช่วงหน้าเราจะไปคุยกับใครนะ
นี่เลยพี่เท่งน้อย เอนจอยโชว์
แต่พี่เขาเป็นตลก
ใช่ฮะ
เป็นตลกก๊อปปี้ด้วย
ครับผม
ก๊อปปี้ใครมานะ
ก๊อปปี้นี่เลย
ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้ว
พี่เท่ง
ก๊อปปี้พี่เท่งมา
ใช่
แล้วขอบอกว่าก๊อปปี้ได้แบบว่าเหมือนเปี๊ยบ
ฮะ นะทั้งหน้าทั้งบุคลิกนะฮะทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ ใช่ นะคะแต่ว่าวิธีการในเรื่องของความคิดเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ่า
ต้องไปคุยกับพี่เขาว่า
คือว่าพี่เขาเนี่ยคิดทะลึ่งกว่าพี่เท่ง
เดี๋ยวเขาก็ <laughs> เดี๋ยวก็จะไปทำอาชีพล่อเป้าจริงๆหรอกเนี่ย เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปพักกันสั้นๆสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็ช่วงหน้าจ้าจ๋าพาไปคุยเอง
ครับผม
แล้วก็มีอ้อนด้วยนะคะ
อ่า
ไปคุยกับพี่เท่งน้อย เอนจอยโชว์ กันค่ะ
ไปแล้วครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมมิสเตอร์ไก่วันนี้เราจะมาดูซิว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่ไหนกัน
อยากไปสวิตเซอร์แลนด์อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่ออนเซ็นญี่ปุ่น
อยากไปวัดหนองหมี
สาธุ
คุณรู้ไหมทัวร์ทั่วไทยรวมทุกสถานที่ไว้นี่เลย สวิตเซอร์แลนด์และออนเซ็นญี่ปุ่นชวนไปสัมผัสธรรมชาติให้อาหารแกะที่ชินเนอรี่วินเทจฟาร์มชมโป่งยุบการยุบตัวจากธรรมชาติอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนที่บ่อคลึงสักการะหลวงพ่อพระธาตุเจดีย์หลวงตกน้ำมันบัตรราคา 1,600 บาทสอบถามข้อมูลการท่องเที่ยวโทร 02 801 3211 ถึง 14 สายด่วนโทร 086 788 5705 อาทิตย์ที่ 2 ธันวาคมแล้วจะรออะไรล่ะครับ มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร 02 801 3211 ถึง 14 ไป
กินเจเพียงหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดอยู่ไม่สูญสิ้น 14 ตุลาคม สมาทานศีลไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมสามปาง ร่วมพิธีกรรมณมูลนิธิอุบลรังสีจุฬามณี สักการะเจ้าแม่กวนอิมปางทิเบตปราบมารให้ลาภ ชมความงดงามวัดหนองหอยราชบุรี เจ้าแม่กวนอิมปางนั่งสมาธิองค์ใหญ่ที่สุดความศักดิ์สิทธิ์แห่งศรัทธา วัดศรีมหาโพธิ์เจ้าแม่กวนอิมปางประธาน บันดาลความสำเร็จนำมาสู่ตัวเองและครอบครัว สำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ สมาชิก 999 บาท บุคคลทั่วไป 1,200 บาท โทรศัพท์ 0 2801 3211 ถึง 14 อิ่มบุญอิ่มตาสำราญใจภายในวันเดียว เที่ยวไปกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด บริษัทคนธนบุรีจำกัด ผู้ถือใบอนุญาตประกอบการธุรกิจนำเที่ยวเลขที่ 12/01930 ขอนำทุกท่านร่วมเดินทางทัวร์ทั่วไทยกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เที่ยวสนุกอิ่มบุญได้ภายในวันเดียว สักการะเทพมังกร3ส่วน3จังหวัดภายในวันเดียว ที่จะพาคุณเดินทางไปตามหาตำนานเทพเจ้ามังกรอันศักดิ์สิทธิ์3จังหวัด จากกรุงเทพผ่านฉะเชิงเทราสิ้นสุดที่จันทบุรี กินลมชมวังฟังเสียงคลื่น เริงรื่น3,000นาม กับการเดินทางที่จะพาคุณไปยังสถานที่ที่รวบรวมความรัก ความหวังในสมัยรัชกาลที่ 6 กับพระราชนิเวศมฤคทายวัน อิ่มอร่อยจับจ่ายซื้อของที่ตลาดน้ำหัวหิน 3,000 นาม และปิดท้ายพักผ่อนในบรรยากาศสบายริมทะเลหัวหินที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ สักการะเทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศใหญ่ที่สุดในโลก3ปาง ปางยืน เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข ณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ปิดท้ายร่วมขอพรกับพระพิฆเนศปางนั่ง อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก ไหว้พระเข้าวัดดังฝั่งธนกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่างๆในประวัติศาสตร์สมัยกรุงธนบุรี ร่วมไหว้พระขอพร เสริมมงคลโชคลาภเพื่อเป็นแสงเทียนนำทางในการดำเนินชีวิตกับ9วัดดังฝั่งธนบุรี ทุกเส้นทางของการเดินทางกับบริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีบริการรถบัสปรับอากาศทั้งขนาดกลาง และรถบัสปรับอากาศขนาดใหญ่ รวมไปถึงยังมีบริการรถตู้ปรับอากาศ VIP ทุกขนาด พร้อมทั้งยังมีประกันอุบัติเหตุให้สำหรับทุกที่นั่งอีกด้วย สนใจร่วมเดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ ติดต่อเรา บริษัทคนธนบุรีจำกัด หมายเลขโทรศัพท์ 0 2801 3211 14
เอาเลยค่ะคุณผู้ชมคะบอกกันไว้นะคะว่าวันนี้เรามีศิลปินที่มากความสามารถนะคะ มาเยี่ยมเยียนในรายการธนบุรีวาไรตี้ของเราด้วยนะคะโอ้โหอยากจะบอกว่าศิลปินหนุ่มคนนี้นี่นะคะ ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะมีทั้งผลงานเพลงแล้วก็ภาพยนตร์นะคะมาฝากกันให้หลาย ๆ คนเนี่ยได้ชื่นชมกันมาแล้วค่ะพี่จ๋าค่ะนะคะและวันนี้ต้อนรับดีกว่า
วันนี้ต้อนรับเขาเลยดีกว่า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เท่งน้อยเอนจอยนั่นเองนะคะ
อะไรเนี่ยถืออะไรมารกรุงรัง
มันต้องดูดีหน่อยฮะประหารชีวิต
ไม่ใช่
เปาวุ้นจิ้นกันเลย
เป็นเสลดนะให้มันดูมีเป็นพ็อปให้มันดูดีหน่อยฮะ
ค่ะ
พูดเรื่องเพลงก็จะมีกีตาร์พูดเรื่องหนังก็จะมีเสลดนะฮะ
แล้วคิดว่าถืออันนี้แล้วจะดูดีเหรอคะ
ก็ดูดีนะคนดูหน้าตาดีฮะ
ใช่หรือเปล่า
โอเค
สวัสดีคุณจ้าจ๋าด้วย
คิดเองหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณอ้อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากจะกินแอปเปิลเหลือเกินนะ
ดีค่ะ
ให้แนะนำตัวกับทางบ้านหน่อยดิ
สวัสดีครับผมเท่งน้อย เอนจอยโชว์ นะครับ ก็หลายๆภาพหลายๆภาพที่เห็นนะฮะไม่ว่าจะเป็นหนังละครซิทคอมนะฮะที่เจอวนเวียนอยู่ในทีวีนะฮะโลกหูโลกตาท่านนะครับ ผมมาแล้วครับ
อืมนะคะจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าพี่เท่งน้อยเนี่ยเคยมาเยี่ยมเยียน่รายการของเรามาแล้วรอบหนึ่งด้วย
ใช ค่ะ
ครับผม
รู้สึกว่าจะ5 เดือนที่แล้ว
ครับประมาณนั้นครับผม
ค่ะช่วงนั้นเนี่ยยังจำได้ว่าเพิ่งจะปล่อยออกมา2ซิงเกิลเอง
ครับผมเพิ่งคลอด2ซิงเกิล
นั่นก็คือ
คนชอบยิงโทรศัพท์
กับ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาครับ
หลั่งน้ำตาด้วยนะคะตอนนี้มาพร้อมกับ
อืม
อัลบั้มสูบออกครับ
อัลบั้มเต็ม คือ
เต็มแล้วสูบออกครับผม
ซูมออก
อัลบั้มสูง
<laughs> สูบออกครับไม่ได้สูบออกครับ
อ๋ออัลบั้มเต็มนั่นเองค่ะมาทั้งหมดกี่เพลงคะวันนี้
ครับผม 12เพลงครับผม
ทำไมทำเยอะขนาดนั้นนะคะ
ก็ทำให้เป็นงานบุญงานบวชไงฮะก็คือจะเหมือนย้อนยุคลำวงเพลงเก่าๆที่ซื้อมาเล่าจ๋าพ่อคุณคนเดียวแล้วก็แว่นวิเศษหรือเพลงต่างๆฮะเพลงเก่า
อืม
อ๋อนี่คือเอาเพลงเก่ามา cover
cover ใหม่ฮะแต่ง2เพลงตอนนั้น cover featuring ด้วยกัน
ชอบสำเนียงเขามาก
ค่ะ cover
ขออีกที
แล้วก็
cover
featuring ร้องด้วยกันหลายๆคนนะฮะ
featuring อ๋อ
ทั้งคณะครับนี่
คือไม่ได้ร้องคนเดียว
ครับนี่มีเยอะแยะเลยฮะ
มีด้านหลังนะคะมีใครบ้างเอ่ย
นี่ ก็มีพี่โป่งหินเหล็กปูนทราย
เห็นเลยปูซา
โหมีปูนทรายด้วย
พี่อัศนีสนอพี่หม่ำพี่เท่งสุดหล่อพี่โหน่งพี่พีธันวาอย่าบอกนามสกุลนะฮะพี่เสก
อืม
พี่ลี่น่าเวทนานะฮะ
พี่ลี่น้องเวทนา
พี่แอดนะพี่เล็กนะฮะไม่ใหญ่นะฮะก็ backup ครบทีมฮะ
ค่ะ
ครบทีมไมเคิลแจ็คสันนะฮะ
อันนี้คือทีมเต็มของเรา
ทีมเต็มครับผม
แล้วทุกคนก็มีผลงานในอัลบั้มนี้ด้วย
มีครับ featuring ด้วยกันหมด
ก็คือมีส่วนร่วมหมดเลยร้องกันหมดเลยใช่ไหมนะคะแล้วอัลบั้มชุดนี้นี่อยากถามนิดนึงนะคะว่าใช้เวลาท
ร้องกันหมดครับผมครับ ถามเยอะๆก็ได้ครับผมไม่ต้อง
ถามเยอะ
ำเยอะๆก็ได้นะคะโอเคค่ะ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณนะครับ
ขออภัยค่ะผิดไปแล้ว
ๆให้อภัยน้องอ้อยด้วย
ถามเยอะๆไปเลยครับผมต้อง
ผิดไปแล้ว ผิดไปแล้วค่ะ
80 โลครับต้องถามเยอะๆหน่อย
ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ก็ทำ รอมาตั้งแต่ปล่อยซิงเกิลแล้วฮะก็คือตั้งใจว่าเราแต่งเพลงใหม่2เพลง คือแต่งเยอะคนจะจำไม่ได้หรอกตั้งแต่แค่2เพลงแล้วก็ตอนนั้นก็ซื้อเพลงอมตะฮะเพลงที่
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เคยฟังเคยเต้นเคยม่วนซื่นตะละล่าสมัยก่อนมาครับ
ค่ะพูดถึงหมวนซื่นแต่ละล่านี่ต้องถามก่อนว่าเป็นคนที่ไหน
เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดเกิดที่เพชรบูรณ์ครับผม
อ๋อเป็นคนเพชรบูรณ์
อ๋อเพชรบูรณ์
ครับผม
นั่นเองนะคะ
มะขามหวานอร่อย
อ่า
โอ้
วันนี้เอามาฝากไหมคะพี่
คนก็หวานครับสองฝั่ง
คนก็หวานโอ้ย
น่ากลัวจริงๆเลย โปรดิวเซอร์ขู่ไว้แล้วว่าสองพิธีกรตายแน่ถ้ามาเจอพี่เท่งน้อย
โอ้ไม่ตายหรอกครับผมอยู่สนุกสนานกันนะครับผมจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ใส่รองเท้าแล้วคุณใส่รองเท้ากันเนี่ย
ค่ะ
แล้วพี่จะพูดทำไมอะ
เดี๋ยวให้กล้องซูมมาหน่อยนึงทำไมไม่ใส่รองเท้ามา
ซูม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 
เอาขึ้นบ้านเขามาใส่รองเท้า
ใช่ไหม
เขามีมารยาทไงพี่เขาเป็นคนดีนะคะ
เออใช่
คือไม่ได้ซักนะฮะไม่กล้าเอาขึ้นมานะครับ
จะถามถึงอัลบั้มนี้นะคะว่าจะมีการวางแผนกันเมื่อไหร่ยังไงบ้าง
ครับผม เราคงจะสั่งซื้อทางโทรศัพท์นะฮะ
อ้าวเหรอคะ <laughs>
โทรมาที่ 085 113 5773 ครับผม
อืม
หรือติดต่อมาทางที่นี่ก็ได้
ค่ะ
ให้ที่นี่เป็นตัวแทนอยากจะเอารวงข้าวเรคคอร์ดไปติดให้เขาขายให้
แม่นนะเนี่ยจำชื่อ
ผมจำได้หมดครับผม
ได้แม่นมากนะคะ
ต้องทำการบ้านผมต้องเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาก่อนก่อนจะมาจะไป
ถือเป็นการทำการบ้าน อื ม
นะคะ
คือทำเสร็จแล้วแล้วก็ไม่มีการวางจำหน่ายทั่วไปแต่ว่ามีการโพสต์
ไม่ครับเดี๋ยวเขาจะมาก๊อปปี้อีกทีหนึ่งครับ
กลัวเหรอคะ
ครอบครัวเขาเราก๊อปปี้โชว์อยู่เดี๋ยวเขาก๊อปปี้แผ่นเรา
อ๋อ
โชว์อยู่กลัวจะมีก๊อปอีก
กลัวการ กลัวการก๊อปปี้อีก
อ๋อ
คือส่วนมากเราเอาไป แจกในการแสดงคือเป็นที่ประทับใจถ้าอยากได้คือโทรสั่งซื้อครับ
ค่ะ
อืม
คือเราจะไม่เอาไปยุ่งในการแสดงมันจะเสียอรรถรสในการแสดง
ค่ะคราวนี้พูดถึงกระแสตอบรับของเพลงของพี่เท่งน้อยบ้างดีกว่าหลังจากที่ปล่อย2ซิงเกิลนั้นออกไปเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม รู้สึกว่าเพลงเร็วจะแซงเพลงช้า
ค่ะ
เพลงเร็วนี่คือจะกวนๆคนเราชอบความสนุกนะผมก็
อืม
เพลงคนชอบยิงก็มันตรงชีวิตคนอีสานก็บอกว่าคนตอดมาอีกแล้วตอดมาอีกแล้ว
ต่อ
ยิงมาอีกแล้วยิงมาพันนี้ทางภาคใต้อะไรเงี้ยแต่เป็นเพลงช้านี่ก็สำหรับผู้ชายเจ้าชู้ที่โดนเมียทิ้ง
ค่ะ
ก็อาจจะซึ้งใจฮะก็มีสองกระแส แต่เพลงเร็วจะเยอะกว่าครับ
ค่ะ
เออ
ที่เปรียบเทียบดู
แต่งเองด้วย
แต่งเองครับผม
จากความรู้สึกจากประสบการณ์ของเราเองด้วย
ก็ทั้งวงทั้งคณะฮะเขาก็มีอะไรก็ยิงหาหัวหน้าไปฮะ
ค่ะ
คิดว่าหัวหน้าได้ตังค์เยอะกว่า คงจะอมตังค์ลูกน้องไม่เยอะฮะยิงยิงยิงครับยิงมาล้านสายก็3 ล้านบาทนะครับคุณลองคิดดูครับ
อื
จะยิงหาผมบ้างไหมครับ
ม <laughs> แล้วใช้เวลาแต่งนานไหมคะพี่
แต่งอะไรครับผม
แต่งเพลง
แต่งเพลงไงคะแต่งเพลงไง
นี่คือการเขาเรียกว่ามันต้องหมุนคำพูดออกมา
ไม่มันต้องมีภาพประกอบ
ต้องมีฮะ
ใช
มัน
่
เดี๋ยวสักพักจะมีอย่างนี้นะ
ใช่
อย่างนี้
แต่ถ้าเวลาหมด ยังไงฮะเวลาหมด
เวลาหมดก็จะอย่างนี้
หมุน ใช้เวลาแต่งนานใช่ไหมฮะ อยู่ในรถ หนึ่งวันฮะ
หนึ่งวัน
แต่งในรถ
เพลงคนชอบยิงนี่1 วันอยู่ในรถ
อืม
คือแต่งเหมือนประชดประชันเหมือนกระแนะกระแหนคนในรถแหละฮะ
ค่ะครั้งแรกที่แต่งแล้วเอาไปให้ใครฟังคะเพลงเนี้ย
ไม่ให้ใครฟังครับอัดไว้ครับอัดกับ mini record เขาเรียกอะไรฮะที่เป็นม้วนเทปนะ
อ่า
ยังไม่ได้อัดโทรศัพท์ยังไม่ทันสมัยนะฮะ
อะไรคะ
อัด
มันโบราณขนาดนั้นแสดงว่าแต่งนานแล้วเนี่ย
ไม่นานครับแต่ว่าเราอยากได้ความคลาสสิกเหมือนที่พี่เสกก็
อ๋อ
MD หรือเปล่าอาจจะ MD
ใช้ ไม่ใช่ MD ฮะม้วนเทปเล็กๆนะฮะ
ไม่ใช่ดี
อือหือ
คือตอนนั้นไปธงฟ้าราคาประหยัดทั่วประเทศ
อืมทุกอย่าง20
เราก็กิน
บาทเนี่ย
ใช่เรากินนอนเลยฮะแต่ค่าตัวเราไม่ใช่20 บาทนะฮะ เราก็แต่งเพลงแล้วก็ด่าเหมือนด่าทีมงานนี่แหละโทรมาโทรมามึงสิโทรมาโทรมามึงนี่ยิงมาอย่างนี้ใครจะโทรกลับ
อืม
อ่า
เห็นใจผมหน่อยสิครับคือท่อนฮุกได้ละท่อนฮุกได้ละก็ในรถนั่นแหละเหมือนด่ากันแนะกันแหนไป
ได้ฮุกก่อนที่จะได้เนื้อซะอีก
ได้ฮุกก่อนครับกลับมาก็ทำเป็นซิงเกิลเรียบร้อยก็ปล่อยออกไปก็ได้รับความตอบรับที่ดีฮะ
ค่ะ
อืม
หลังจากที่เอาปล่อยซิงเกิลออกมาแล้วนะคะมีการเดินสายโปรโมทเพลงเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็ไม่ค่อยไม่ได้มีเวลานะครับก็คือฝากพี่ๆทาง Facebook นะครับก็ไปโหลดหน่อยนะครับถ้าผมมีเวลาไปเล่นที่ไหน คือจะเป็นคอนเซ็ปต์ผมถ้าผมไปเล่นอย่างผมอย่างอัดรายการอย่างพรุ่งนี้ผมไปเล่นชะอำผมก็จะไปสัมภาษณ์ทุกคลื่นทุกสถานีแต่ว่าจะไม่ตั้งหน้าตั้งตาไปนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีตังค์นะครับผมเพราะว่าเรา
ค่ะ
อืม
ไม่มีค่ายนะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักเรื่องเพลงของพี่เท่งน้อย Enjoy Show เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจน่าติดตาม
ครับผม ยังมีอีกเหรอครับ
มีให้ขุดคุยเยอะ
โอ้ครับผมถ้าออกสัก4เทปก็ดีนะ
อดใจรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับผมไปเลยครับ
ไอ้คนอย่างฉัน ลันล้าเกินไป จนทำให้เธอ ที่รักต้องเสียน้ำตา หัวใจมักง่ายเกินไปที่บอกรักใครโดยไม่รู้ค่า สำคัญตัวเองหนักหนาว่าข้าเหนือใคร นิสัยอย่างนี้ หลายปีผ่านไป เธอทนไม่ได้ จากไกลไปเลยแก้วตา จุดจบคือความเสียใจของเสือสิ้นลายเป็นผู้ชายไร้ค่า สลัดลายเสือเป็นหมา สมน้ำหน้าตัวเอง ไม่เห็นโลงศพไม่ล้างน้ำตา เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายฉันจะตายเพราะเธอ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายใจสลายเพราะเธอ พอถึงวันนี้ รู้ตัวก็สาย ไอ้คนมักง่าย อย่างฉันต้องเสียน้ำตา เมื่อคนรักมาจากไปหัวอกผู้ชายจึงได้รู้ว่า คนที่มีค่าก็คือตัวเธอ ไม่เห็นโลงศพไม่ล้างน้ำตา เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายฉันจะตายเพราะเธอ ไม่เห็นโลงศพไม่ล้างน้ำตา เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายฉันจะตายเพราะเธอ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชาย ใจสลายเพราะเธอ ไม่เห็นโลงศพไม่ล้างน้ำตา เมื่อเธอจากลาฉันจึงเสียใจ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายฉันจะตายเพราะเธอ ช่วยกลับมาก่อนย้อนขึ้นมาได้ไหม หัวอกผู้ชายใจสลายเพราะเธอ
กลับเข้ามา
ครับผม
ในรายการธนบุรีวาไรตี้ของเรากันต่อนะคะคุยกับพี่เท่งน้อย Enjoy Show กันต่อค่ะ Enjoy Show นี่
ครับผม Enjoy Show นี่สนุกกับการโชว์ครับ
คือถามว่ามันคือนามสกุลหรือว่ามันคือชื่อคณะหรือมันคืออะไร
มันเม่นแล้วครับผม
มันคือนามสกุล
ตอนแรกผมอยู่กับอ่างเถิดเทิงมาก็3-4 ปีนะ
ค่ะ
ก็ใช้เท่งน้อยเถิดเทิง ก็เข้าท่าดีนะ แต่ว่าก็ ทำไมเราไม่ทำขึ้นมาเองนะฮะผมว่าผมเห็นก็คือก็มีคนใช้เยอะเดี๋ยว จะอ้างอิงเยอะเกินไปว่าเราคล้ายพี่เท่งเราจะไปใช้เถิดเทิงก็จะอยู่เยอะไป
ค่ะ อืม
แต่ที่จริงมีสิทธิ์ใช้นะ
ค่ะ
อยู่กับอ่างมา 3-4 ปีอ่างเถิดเทิง ก็เลยคิด เชิญยิ้มก็คือมีความสุขในการเชิญให้ยิ้มชวนชื่นขอให้มีความสุขเราหน้าตาโกอินเตอร์เหมือนวิลสมิธประมาณนี้
วิลสมิธอะ
Man is back ก็มีหนวดมีเขาอย่างเงี้ยคุณรู้จักวิลสมิธเหรอ
เออ เออได้นะได้นะ
I'll be back
ได้อยู่
ก็คือพูดถึงไหนแล้วนะครับตะกี้นี้
นามสกุลอ่ะ
นามสกุลโธ
Enjoy Show
่ เท่งน้อยนี่ชื่อที่ได้จากพี่โอถาปกรณ์นะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้น เป็นนักเรียนของกันตนาฮะ
อ๋อ
ก็ได้โอกาสเล่นละครกับพี่กบสุนันท์ครั้งแรก
พี่กบ
พี่กบ
พี่กบสุนันท์ครับผม
พี่กบ
ทำไมนะ
พี่กบ
พี่กบครับผม
อืม
ทำไมครับผมพูดอะไรผิดเหรอ หรือว่าคุณลูลูลาล่า คุณเหมือนลูลูลาล่านะเข้าคณะผมไหมฮะเนี่ย
โอเคค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
ได้เรียนกับคุณกบสุวรรณแล้ว
อ่า ก็คือตอนเข้าฉากอะพี่โอถาปกรณ์ผู้กำกับเขาไม่รู้จะเรียกอะไรอะเขาเจอหน้าเขาจะเรียกเท่งก็ไม่ได้เขาเรียกพี่
ค่ะ
ไอ้เท่งน้อยเอออย่างนี้หน่อยอย่างนี้อย่างนั้นหน่อยคือ acting คือก็ได้ยินชื่อแรกจากพี่โอถาปกรณ์
ก็เลยใช้ชื่อนั้นมาจนถึงปัจจุบัน
เท่งน้อยนามสกุลก็คือยังไม่ได้ใช้ตอนนั้นนามสกุล มาใช้ตอนที่ว่าเราจะใช้อะไรดี
ค่ะ
เราจะเอาเหมือนเชิญยิ้มชวนชื่น enjoy show มีความสุขในการโชว์เท่งน้อย enjoy show
ค่ะ
เหมือนเครื่องดื่มชนิดหนึ่ง enjoy จุดจุดจุดเราไม่บอกว่าเป็นโค้กเพราะว่าเขาไม่
เฮ้ยบอกไปแล้ว
เฮ้ยบอกไปแล้ว
บอกไปแล้วก็ไม่เป็นไรฮะเขาอาจจะส่งสปอนเซอร์มาให้เราก็ได้ครับขอบคุณล่วงหน้าไทยน้ำทิพย์นะฮะพี่หนึ่งดูอยู่นะฮะผมรู้พี่เอาน้ำดื่มมาที่นี่ด้วยนะฮะคุณหนึ่ง
โอเค
โอเคมาเข้าเรื่องถึงภาพยนตร์บ้างกว่า
ค่ะ
ครับผม
เนาะตอนนี้มีภาพยนตร์เรื่องอะไรบ้างคะพี่เท่ง
มีเยอะเลยครับผมตอนนี้ เอ๊ะมีเสียงมาเห่านี่หนังผีเปล่าฮะ
เออใช่วันนี้เราเล่นหนังผี
ใช่มันเป็นเอฟเฟกต์ค่ะ
ครับผมภาพยนตร์นะฮะภาพยนตร์ตอนนี้ก็มีเรื่องค่าน้ำนม
ค่ะ
ค่ะ
จะเข้าฉายเมื่อไหร่เอ่ย
ประมาณ2 สิงหานะถ้าไม่ผิดพลาด
อันนี้คือเป็นหนังใหม่ล่าสุดที่เราได้ร่วมเล่น
ล่าสุดเลยครับผม
ค่ะ
คุณสงสัยว่าผมเป็นอะไร
ใช่กำลังจะถามอยู่
รับบทเป็นอะไรเอ่ย
แล้วบทเป็นอะไร
เป็นตัวฆ่าฮะ
ตัวฆ่า
ไปฆ่าน้ำนม
นักฆ่า
เป็นคนเป็นตำรวจฮะเป็นตำรวจ
อืม
ส่วนมากที่น้อยก็ได้เป็นตำรวจเป็นสายสืบเป็นพระประมาณนี้เลยฮะ
คราวนี้ย้อนกลับไปถึงการแสดงครั้งแรกเลย
ครับผม ครั้งแรกเลยนะฮะ
เรื่องแรกเลย
เรื่องแรกเลยเหรอเรื่องแรกผมนี้รับรองเลยว่าผมเล่นในเรือแน่นอนฮะตอน
เล่นในเรือ
นั้นถ่ายเรื่องพระอาจารย์พยอม
ค่ะ
เรื่องพยอม
พยอง
ชื่อพยอม
เล่น เป็นพระอาจารย์พยอมเป็นหนังดราม่าไม่ comedy เลย
อืม
แต่ตอนไป casting นี่คือหัวเราะกันนะฮะตอนไปเราไปเลยถอดหมวกถอดอะไร เจริญพรญาติโยม
ไป
อาตมาคิดว่ามันไม่ได้หรอกครับใครจะมาเล่นได้มันหนังดราม่าเราไป casting ที่แถวในกรุงเทพ ก็ไม่นึกว่าจะได้หรอกเพราะว่าเป็นหนังดราม่าแต่ก็ได้
ค่ะคนมา casting เยอะไหม
เยอะครับผม
อืม
ก็เล่นมุกไปอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
เขาก็เลยเอาแล้วก็ถามว่าโกนหนวดได้ไหม
อืมแปลว่าตอนนั้นมีหนวด
มีครับผม
firm ไปเลย
มีครับตอนนั้นร้องเพลงในผับด้วย
อ๋อ
อืม
ก็ตัดสินใจอยู่นานก็ตอบตกลงเพราะว่า8 วันเอาบวกลบคูณหารก็ตังค์เยอะอยู่นะ
ก็คุ้มอยู่ ก็เลยเป็นหนังเป็นหนังแบบไหนคะ
หนัง VCD ครับผม
เป็น VCD
ที่พี่เอกสรพงษ์ ให้เกียรติเล่นแกไม่เล่นหนังแผ่นนะ
ปกติไม่เล่น
ไม่เล่นเลยครับผมเพราะว่าแกศรัทธาในพระอาจารย์พยอม
ค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่เมตตาลุงรัตน์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายๆคนเลยฮะที่ผม เหมือนเป็นห้องเรียนผมเลยฮะ
อืม
เหมือนเป็นครูเลยฮะเรื่องแรกๆ
ที่บอกว่าเป็นห้องเรียนนี่คือได้เรียนรู้อะไรจากห้องเรียนนั้น
location แล้วก็การแสดงแล้วก็ชีวิตจริงนะฮะถ้าคุณได้เป็นตัว main คุณจะเหนื่อย